Cache, cache, cache. Nora.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt.
สบายดีสบายดีเด้อหมดทุกคน มามื้อนี้มาเจอกับสาวติ๊กซองสะใภ้ฝรั่งเศสอีกแล้ว มื้อนี้สาวติ๊กได้มีโอกาสได้มาร่วมอันงานงานเลี้ยงว่าซั่นนะงานเลี้ยงปิดเทอมโรงเรียนลูกชายสาวติ๊กก็เลยว่าเก็บอ่าภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะว่าเป็นจั่งใดนี่ก็สิประมาณนี้ ตอนนี้แล้วพ่อแม่ผู้ปกครองล่ะกำลังทยอยมาเนี่ยเห็นบ่ลูกชายสาวติ๊กนี่กำลังสิเข้าไปในไปเกียมโซ เห็นบ่พ่อแม่ผู้ปกครองก็กำลังมากำลังทยอยทยอยกันเข้าไป มีหลายกว่าที่สาวติ๊กคิด <laughs> เพราะว่าบางครอบครัวก็มาทางพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็มาเบิ่งหลานน่ะสินะก็เลยหลายเห็นบ่ประมาณนี้ <laughs> เบิ่งทุกคนก็เป็นตาตื่นเต้นน่ะสินะ ทุกคนนิสัยดีได้ทุกคนมาทักทายนิสัยดี <laughs> ไปตอนนี้กำลังสิเข้าไปไหน ก็คือในครูแล้วผู้สาวครูนี่ อันนี้เสื้อสีขาวเสื้อกามนะมาบอกสาวติ๊กว่าระวังบ่บ่บ่เฮ็ดให้แกนิดเห็นว่าซั่นเพราะว่าถ้าแกนิดเห็นสาวติ๊กแกนิดสิมาเลยนะแกนิดสิบ่บ่โชว์บ่แสดงหยังเลยว่าซั่นสาวติ๊กก็โอเค อันนำกลเข้าไปค่อยอันลีๆจอบๆไป เห็นบ่ประมาณนี้ก็จะแสดงอยู่ในอันสโมสรเนาะบ้านเฮาเห็นบ่ <laughs> คนประมาณหกเจ็ดหกสิบเจ็ดสิบประมาณนี้บ่เห็นบ่เด็กทุกคนน่ารักน่ารักนิสัยดีที่สุดเลย เห็นบ่เริ่มมาทุกคนก็สิแนะนำตัวเอง แล้วก็เห็นบ่นี่โชว์ประมาณนี้ ถ้าสาวติ๊กชื่อบ่อันจื่อบ่ผิดเดาบ่ผิดน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอันเนี้ยเป็นเด็กเลี้ยงแกะประมาณนี้เห็นบ่เด็กน้อยใส่เสื้อสีขาวอยู่ในนั้นเป็นเป็นแกะประมาณนี้แกะหรือแบะสิเนี่ยเห็นบ่แกนี่นะในครูต้องได้จับสองข้าง <laughs> คือว่าแหละลูกชายของสาวติ๊กเป็นคนที่น้อยสุดของห้อง ก็คือว่าเป็นงานเลี้ยงปิดโรงเรียนสองเดือนนี่พักสองเดือนก็ปิดเทอมเออคืออยู่บ้านเฮานั่นแหละเห็นบ่น่ารักเนาะเด็กน้อยทุกคนเห็นบ่ <laughs> ทุกคนนิสัยดีดีสาวติ๊กตกใจเห็นแบบความสัมพันธ์กัน แบบทุกเทื่อที่ไปรับลูกชายสิล่ะสาวติ๊กเห็นแบบทุกคนมากอดกันนี้กันนี้สินะเพราะว่าทุกคนเข้าใจว่าแกนี่เป็นเป็นผู้น้อยแล้วก็อันหากก็มาแล้วก็บ่ฮู้หยังอะสินะ แล้วทุกคนก็เลยมาโอลูกอันสายสาวติ๊กก็ได้ว่า แต่ก็คือว่าแหละเขาจะสอนดีขนาดโรงเรียนนี้เขาจะสอนให้ทุกคนแบบฮักกันน่ะสินะ เป็นคือครอบครัวเดียวกัน แบบนี้แหละอยู่ไปบัสเป็นแบบนี้แหละ เขาจะมักอยู่เป็น family ใหญ่สินะ เป็นคือครอบครัวใหญ่ เห็นบ่ประมาณนี้ <laughs> สติ๊กต้องได้มาจอบเจ้าอยู่พี่ทางหลัง เพราะว่าบ่ให้กันนี้เห็น กันนี้เนี่ยอยู่ข้างๆหั้นนะผู้สาวคู่จับ <laughs> เห็นบ่ ละครสัตว์เนาะ เบิ่งพ่อแม่ทุกคนก็หัวอยู่ก็คือว่าทุกคนมีความสุขมาท่าเบิ่งลูกเนาะ ก็คือกับสาวติ๊ก สาวติ๊กก็โอ้ยมีความสุขก็ได้ว่า ตื่นเต้น แต่ถึงขนาดว่าลูกชายสาวติ๊กบ่ได้เฮ็ดหยังหลาย <laughs> แต่สาวติ๊กก็ตื่นเต้นแล้วแหละว่า เนี่ย มีเด็กผู้หญิงกับผู้ชายล่ะ มีสองคนผู้หญิงหนึ่งชายหนึ่งล่ะ คือสิเป็นเด็กแบบเว้าดีที่สุดละ ฉลาดที่สุดละ ใส่เสื้อสีดำเสื้อสีดำล่ะ เห็นบ่ ลิ้นมักหลี <laughs> ก็คือว่าเป็นละครสัตว์ละครเด็กน้อยสินะ เป็นโชว์เด็กน้อยก็น่าฮักตะมุตะมิ เห็นบ่ <laughs> อืม ก็สิน่าจะเอิ้นชื่อแล้วตอนนี้กำลังเอิ้นชื่อบ่ เสียดายลูกชายสาวติ๊กหวังว่าปีหน้าล่ะลูกชายสาวติ๊กสิโอเคสิลิ้นเด้อ ก็คือว่าแหละ แกนี่ละหาก็ไปโรงเรียนได้สองเดือนแต่ก็ สองเดือนแต่ก็บ่ฮอดสิบห้ามื้อซ้ำ อาทิตย์ละอาทิตย์ละสี่มื้อแต่บางมื้อก็บางอาทิตย์ก็ไปมื้อเดียวซี้นะแล้วก็เลยก็หั้นแหละ ยังบ่ลืมหมู่แต่โชคดีที่ว่านักเรียนล่ะนิสัยดีทุกคน ตอนทำอิฐละสิอันให้กันลูกชายสาวติ๊กเข้าโรงเรียนนี่อันบ่อนนี้ล่ะสาวติ๊กกับเควินเกือบหายกันนะเพราะว่าสาวติ๊กแบบบ่เห็นดีนำว่าซี้นะ แล้ววันนี้ล่ะอยู่ไปอยู่มาแล้วแบบอืมสาวติ๊กได้ ได้มาลมได้มาเห็นกับตาแล้วอ๋อแม่ละดีโรงเรียนบัสดีเควินเพิ่นว่าโรงเรียนโรงเรียนฝรั่งเศสล่ะเขาเจ้าเบิ่งแยงบ่ทั่วถึงว่าซั่น ก็น่าจะแม่นละติเพราะว่าเป็นโรงเรียนใหญ่ แหมลูกชายสาวติ๊ก ต้องหาคนจับตลอด เบิ่งแล้วทรงเป็นตาสงสารลูกชายซอกหาพ่อหาแม่แถวว่า แต่บัดสุดท้ายแล้วทุกคนสิเห็นอยู่ในคลิปแล้วเวลาเห็นสาวติ๊กล่ะลูกของกันเอ่อลูกของสาวติ๊กล่ะตบมือดีใจความจริง แล้วก็บ่ได้แล่นมาหาแม่เลย แต่ก็บ่เป็นหยังเทื่อหน้าปีหน้า <laughs> ลูกชายสิเก่งกว่านี้ ตอนนี้ก็เก่งแล้วถือว่าเก่งที่สุดละ <laughs> เห็นบ่เขาเจ้าเต้นคือว่าแล้วมีเพลงทุกคน <laughs> สติ๊กมาอยู่หลังๆพี่มาจอบๆอยู่เพียเควินเพิ่นก็อยู่กันข้างๆสติ๊กแล้วเควินจับกติชา ก็คือว่าลูกสาวก็กำลังสิฮ้องวัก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  <laughs> อ้ายม่วนเด้อ ม่วนเห็นบ่เห็นมีอันมีเด็กผู้ชายแล้วจับแขนลูกชายของสติ๊กให้เฮ็ด อันนี้แหละเป็นแบบรุ่นพี่นะ เป็นผู้ใหญ่อยู่ในโรงเรียนสิสอน นิสัยดีดี กอดกัน โอ๊ยเนาะอืม friendly ที่สุด อบอุ่นที่สุด นะ <laughs> คิดฮอดสมัยเป็นเด็กน้อยเด้นะ เบิ่งละ ก็คือว่าลูกชายสติ๊กบ่มักให้คนอื่น control ตอนนี้เห็นแล้วนะ เห็นพ่อแม่แล้วกำลังสิมา <laughs> เห็นบ่เดี๋ยวสิยังยังสิมีเต้นอีกนะเควินก็สิได้ไปเต้นเดี๋ยวทุกคนสิเห็นอยู่ในคลิป <laughs> นั่นแหละสติ๊กก็เป็นเวรลูกนะ ตอนนี้ละแกนี้ละเห็นพ่อแม่แล้วเห็นบ่เต้นแล้ว เห็นบ่เฮ็ดอันเพิ่นแกล้งตูดต้องแต๋วต้องแต๋วเพิ่นดีใจเห็นแม่ ก็คือว่าแหละความจริงแล้วในคู่กับสาวติล่ะ คิดผิดที่ว่าโอเค ถ้าลูกเห็นพ่อแม่ลูกสิมา แต่ความจริงบ่แม่น ลูกชายของสาวติ๊กซอกหาพ่อแม่แท้ว่าเบิ่งแล้วบัดเห็นแล้วแบบดีใจสินะ น่าจะแบบภูมิใจ น่าจะ proud สินะเนาะ ก็คือว่าลูกชายสาวติ๊กมักโชว์พ่อแม่สินะ <laughs> เออนะ นี่ <laughs> อืมก็ม่วนภาษาเด็กน้อย เด็กน้อยฝรั่งก็แจ้วๆๆๆมาล้มกับลูกสาวแหน่เบิ่งละเห็นสาวติ๊กแล้ว แต่ก็น่าสิตบมือเห็นบ่ตอนที่บ่เห็นสาวติ๊กแล้วบ่เฮ็ดหยัง ตอนนี้ก็ยังว่าโอเคแด่หั้นแหละโอ๊ยคิดผิด แหน่อยากมา ก็คือว่าโรงเรียนนี้มีเด็กประมาณยี่สิบปลายคนเด้อแล้วก็มีคน take care ละสามคน มีคนเบิ่งมีครูสอน มีคนอ่าคอยเปลี่ยนหลักสูตรก็คือว่าเป็นโรงเรียนเอกชนว่าซั่นซะอืมแหน่เฮ็ดอิหยังให้เราบัดนี้ ก็คือว่าแหละเป็นภาษาบาสสติ๊กบ่เข้าใจหยังเด้อสติ๊กก็จังปิดเสียงเพราะว่าเขาจะเว้าภาษาบาสสติ๊กภาษาบาสสติ๊กเข้าใจแต่ yes no กับแบบพ่อเฒ่าแม่เฒ่า พ่อกับแม่ซี้ เอ อันเควินว่าว่ามีมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งแล้วเป็นบริการของกานิช <laughs> ทุกๆเทื่อที่อันเควินมาฮับลูกละเห็นคนนี้ยืนเฝ้าตลอดว่าซั่นคือว่าแหละเป็นเด็กผู้ใหญ่ต้องเบิ่งเด็กน้อย เขาเจ้าถือว่าสอนดีที่สุดละเห็นบ่พ่อแม่ทุกคนก็มีความสุขเห็นลูก บางคนก็แบบถ้าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวสินะ มากับแม่เฒ่าสินะ <laughs> เห็นบ่เออ ก็น่าจะแม่นเด็กเลี้ยงแกะสิแหละเนาะ แหนะเบิ่งนะ มาจูงพ่อเห็นบ่เควินได้ไปจอยซ้ำแกนิดบ่วางมือ เห็นบ่ เควินกับดัก ถึกกับดัก แกนิดจับแล้วแกนิดบ่ปล่อยจำเป็นได้ไปเต้นกับเพิ่นเพิ่นซังแล้ววับ <laughs> น่าฮักเนาะเด็กน้อยนะเบิ่งล่ะเบิ่งสองพ่อลูก <laughs> เออเห็นบ่อันนี้ก็เป็นเต้นสุดท้ายแล้วนี่ม่วนได้เพลงอันนี้นะแต่ว่าคือว่าแล้วสาวติ๊กบ่อยากบ่ได้เปิดเสียงสาวติ๊กย้านติดลิขสิทธิ์ <laughs> ฮ้องเพลงเกี่ยวกับสัตว์นี่แหละ หิวข้าวสิบ่ <laughs> สาวติ๊กเดาเอา เพลงก็แม่นเพลงภาษาบัส ก็คือว่าในโรงเรียนอันนี้มันเป็นโรงเรียนบัส เว้าอันส่วนหลายบ่เว้าภาษาฝรั่งเศสเขาสิเว้าแต่ภาษาบัส ก็คืออันมีภาษาฝรั่งเศสอยู่มีคอร์สเรียนก็คืออันเริ่มตั้งแต่สี่ปีขึ้นไป มื้อละสองชั่วโมง ภาษาฝรั่งเศส <laughs> ก็เลยบ่แปลกใจที่ผู้ปกครองและทุกคนเว้าบัส ก็คือว่าแล้วอันนี้ล่ะ ทุกผู้ปกครองมีสาวติ๊กเห็นสองคนบ่ที่อายุน้อยแต่สาวติ๊กชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นสาวติ๊กน้อยที่สุด ตัวน้อยสาวติ๊กตัวน้อยแต่อายุสาวติ๊กก็โอเคก็ใหญ่ยี่สิบเจ็ดแล้วเนาะ เห็นบ่แน่หลังจากแล้วหมดแล้วก็โอเคพ่อแม่ก็มากินเบียร์กินข้าวเอาสำหรับคลิปนี้สาวติ๊กสิขอตัวไปก่อนเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบใจทุกๆคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้สาวติ๊กเด้อบ๊ายบาย
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt.